สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สองกันยายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องครับ
ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สองกันยายนครับรางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกสามแปดศูนย์หกศูนย์ห้า สามแปดศูนย์หกศูนย์ห้า รางวัลเลขสี่ตัวออกศูนย์หกศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์ห้าเลขสามตัวหกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์หก ศูนย์หกออกคือจังเลขไทยเลยครับพี่น้องครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สองกันยายนครับรางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกสามแปดศูนย์หกศูนย์ห้า สามแปดศูนย์หกศูนย์ห้า รางวัลเลขสี่ตัวออกศูนย์หกศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์ห้าเลขสามตัวหกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์หก ศูนย์หกออกคือจังเลขไทยเลยครับพี่น้องครับ